สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer เช่นเคยครับ
สวัสดีครับ ศัตรูชื่ออีเสิร์ต
โอ้
ตายหนึ่ง ตาย
เรียบร้อย
เยี่ยม
ยิงอะไรวะ
โอ้คือบอถือ เลือดคือบอลด เลือดศัตรูบอลดเด้อ
ว้าย
บ่แม่ว่าบ่ หรือเบิดแหละ
พอยิงมันอยู่เดี๋ยว ทอมสัน
ไอ้ดีเบื้องหลังให้ ตาย
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันไปแล้วมันไปแล้ว เดี๋ยวเห็นป่ะ
เห็น
เฮ้ยคือไปจังสั้น จะไปได้จะไปได้ ใจเย็นใจเย็น มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้ว โอ้
โอ้ยมันบ่จับ
มันมาสองตัว ตัวหนึ่ง
ไอ้ดินคือตายไว้แต่ว่า
อันนี้ถึงยิง เพราะว่ามันยิงซอยกัน ตายเลย
เห็นศัตรูบ่
ไม่พอ ตาย ตาย
อืม
ดิไปทางเดิม
skill cooldown อยู่
ตาย
skill cooldown อยู่ skill cooldown อยู่
โอ้ย เอื้อ เริ่มมาเหลือน้อยอยู่ มันน่าจะพันยา พออ้อไปด้านหลังมองนั่น เข้าไปยิง
อ๋อ
เขายิงได้ เมื่อกี้มันยิงกำแพงดิ ว่า พอล่อมันไว้ก่อน
ตายหรือยัง
ยังตัวนี้ยังไม่ตาย
เอ
ตาย
อ
ฮะ
เยี่ยมมาก
พอหล่มไปแล้ว พอล่อมันไหว พออย่าป่าให้เบิด พอมันไปแล้ว
ตายดึงแล้ว
ตายหนึ่งตายสอง
เออ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณครั บ
You can take me?
ขอบคุณครับ
Can't.